ครับผมสวัสดีครับสมาชิกของมันเต็งประจำวันที่ หก เดือนกันยายน สองพันหกสิบเจ็ด ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับ ที่เด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวในนั้นนะครับอื่นก็ พอได้ครับมีกลุ่ม ไลน์ Square แอดไลน์มาที่แอท ที ดี เจ็ดแปดเก้า ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับ มวยเน้นกีฬาอื่นให้สมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยหนึ่งคู่เน้นศึกบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งแข่งเวลาตีหนึ่งสี่ห้านาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีม ยู ซี ดับลินเจอทีมโคสซิตี้นะครับจะมาอันดับที่สอง ยี่สิบเก้า นัดมีห้าสิบแต้มทีมอันดับที่หนึ่ง ยี่สิบเก้า นัดมีหกสิบหกแต้ม ล่าสุดที่เจอกันก็กินกันไม่ลงเจ้าไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูฟอร์มเกมเล่นนัดล่าสุดทั้งสองทีม ล่าสุดทีมเจ้าบ้านยูซีดับลินนะครับเอาชนะ เดอรี่ เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนโคสซิตี้ล่าสุดเอาชนะลองฟอร์ดทาวน์สามประตูต่อสอง มาดูวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยกันนะครับหรือเป็นเกมนัดที่สามสิบในเกมลีกของทั้งสองทีมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างทีม ยู ซี ดับลินลงสนามกีฬามายี่สิบเก้านัดชนะสิบสามเสมอสิบเอ็ด แพ้ไปห้านะครับ เก้านัดล่าสุดทุกรายการยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันชนะหกเสมอสาม มาดูฝั่งทีมเยือนคอสซิตี้บ้างก็ลงสนามกีฬามายี่สิบเก้านัดเช่นกันชนะสิบเก้าเสมอเก้าแพ้ไปแค่เกมเดียว เจ็ดนัดล่าสุดทุกรายการชนะสี่เสมอสองแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับ เจอกันรวมมองผลหลังไปแน่นอนครับค่อนข้างจะสูสีปัดกันแพ้ชนะและก็เสมอแต่ทำให้ทีมเยือนคอซิตี้ต่อในราคาครึ่งลูกเป็นราคาวัดใจนะครับแน่นอนครับมองผลงานตามฟอร์มในลีกของทั้งสองทีมคอซิตี้ดูผลงาน ดีกว่าเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ถ้ามองฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่ายูซีดับลินฟอร์มค่อนข้างดีสี่นัดล่าสุดชนะต่อเนื่องติดต่อกันนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครต่อเนื่องเก้าเกมล่าสุดทุกรายการด้วยและก็เกมนี้ได้เปรียบเตะในบ้านนะครับอีกอย่างเจอกันสองนัดล่าสุดเสมอติดต่อกันทั้งสองเกม ผมว่าบอลคู่นี้โอกาสแบ่งแต้มมีสูงครับ ยู ซี ดับลินไม่น่าถึงแพ้มั่นใจบอลรองครับรอง ยู ซี ดับลินในราคาครึ่งลูกผมมองไม่แพ้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับพอจะไม่ได้กดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ